เอาละฮะถึงเวลาสุ่มติดชีวิตกัน อันดับแรกเลยเราต้องเลือกตัวละครก่อนว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมเหมือนเดิม ดูเหมือนว่าเราค่อนข้างจะดวงดีได้สายเติมนะทุกคน แผนที่นี่ถ้าเป็นสายเติมอยากไปทะเลทรายอ่ะอ้าว ดูเหมือนว่าเราจะได้เป็นที่หญ้าแทนนะ อ่ะงั้นไม่เป็นไรขอรถดีๆก็พอไม่เอาเดินไม่เอาประตูบินไม่เอาพุ่มพวงสามคันเนี้ย ไม่อยากได้ ได้น้อง ไอติมโอ้น้องไม่ได้ออกช่องเราพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะไอติม ไอติมเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาที่หม้อน้ำด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้หม้อน้ำนุ่มนิ่มนะแล้วโอ้ เราได้หม้อน้ำนุ่มนิ่มเครื่องยนต์เหรอเครื่องยนต์ตัวเดิมน่าจะดีที่สุดเพราะ วี แปด มันใช้ที่หญ้าไม่ได้ไม่รู้มันแก้หรือยัง และดูเหมือนว่า วันนี้พี่กิตพูดอะไรก็จะเป็นเรื่องจริงไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นล้อขอเป็นล้อใหญ่ละกัน ดูเหมือนว่ารอบนี้ จะออกมาเป็นล้อซิ่งแทน อ่ะล้อซิ่งเราต้องใส่ล้อเดิมออกไปจากบ้านก่อนอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาข้างนอกพุ่มพวงเอาไปหรือไม่เอาไป ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องเอาไปนะ ร้านลุงอ่ะร้านลุงนี่อยากปล้นมากเลยไม่ได้ปล้นมานานแล้วอ่ะอยากปล้นจริงๆนะ ห้ามทำอะไรจริงดิ ใช่ห้ามทำอะไรเลย เอาไม่เป็นไรอาหาร ขอสองครั้งเหมือนเดิม ขออาหารแบบดีๆเอาแบบหากินง่ายๆหน่อย honey bar honey bar นี่จะเป็นไอสีขาวๆใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ และอีกหนึ่งครั้งจะเป็นอะไร ดูเหมือนว่ารอบนี้ดวงเราจะตึงแล้วได้ honey bar กับพิซซ่า เอาล่ะชีวิตติดสุ่มครั้งแรกหรือเปล่าที่เราจะเคลียร์เกมได้ ต้องอยู่ที่อาวุธและ อาวุธอาวุธ อาวุธแม็กเทนจะไปหาที่ไหนอะในแดนย่านอกจากร้านลุงอะขอมีดเงิน มีดเงินพี่เคลียร์เกมได้ อย่างน้อยอย่างน้อยเอาคาตานะยะโอ้โหไม้แหลม ไม้แหลมจะไปฆ่าบอสยังไงก่อน มาไอดีเติมถูกต้องทีนี้ต้องเอาอาวุธออกให้หมดตัวกันสินะ รู้สึกโอ้โหมีดเงินเพียบเลย ปืนอาหารอีกอ่ะเอามีดเงินเก็บให้หมดก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโกง ทีนี้นุกกัน นุกกันพี่ปั๊มมาเยอะ นี่มันมีวิธีปั๊มด้วยนะทุกคนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู ใครที่มีนุกกันนะมันจะมีวิธีปั๊มประมาณนี้เข้าไป limited ใช่ไหมกดเอาปืนนุกกันออก ออกจากในคลังเนี่ย limited เอามาใส่ตัวแล้วก็กดออก แล้วก็กดออกจาก store กดเข้าไปใหม่เอาปืนออกอีกทีนึงแล้วก็เอาปืนออกอีกทีนึงมันจะเด้งมาหน้า standard เห็นปะ ทีเนี้ยมันก็จะเด้งมาเรื่อยๆเลยเออใครอยากทำไปทำเลย งั้นเดี๋ยวพี่เอานุกพวกนี้ไปทิ้งใน map นะ เพราะว่าช่องเต็มจริงๆน้องไอติมน้องไอติมน้องไอติม น้องไอติมที่แสนน่ารักของพี่กิตมาแล้ว ถังน้ำมันเอาได้แล้วก็ หม้อน้ำหม้อน้ำใช้หม้อน้ำนุ่มนิ่มน่าจะไม่มีปัญหา ค่อนข้างจะ perfect อยู่นะวันนี้ที่สุ่มได้ โอ้แล้วเพื่อป้องกันทุกคนบอกว่าโกง เราจะเอานุกกันทั้งหมดในกระเป๋า ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเรียบร้อย ลาก่อนนุกกันทั้งสี่ โอ้มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่อยากรู้ไหนๆก็เอานุกกันออกมาแล้ว ไม่ชอบเรียกนุกกันอ่ะมันชื่อนุกลันเชอร์นะเดี๋ยวก็หาว่าพี่เรียกผิดกันอีก นุกเนี่ยสามารถยิงรถพังได้ไหม สูงๆหน่อย เดี๋ยวหยอดโดนตัวเอง เอเหมือนจะไม่โดนรถโดยตรงแฮะอ่ะอาจจะต้องตามอีกนิดนึงเอ่อตามอีกนิดนึงปุ๊บ อืมโดน ไม่โดนเหรอ เอ๊ไกลไปแฮะ อยากรู้ว่าโดนรถเต็มๆแล้วมันจะรถพังไหมไง ปุ๊บ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะโดนแล้วนะเนี่ย ควันพวยพุ่งขึ้นมาจากนุ่มนิ่มเลย ถ้างั้นก็แสดงว่าโดนรถไม่มีวันพังสินะ โดนบ้านก็เอ้ย อันนี้เอาฮาปะเนี่ย ใจเย็นนะเราจะเอาฮาอย่างนั้นไม่ได้ แต่บ้านคงไม่พังอยู่แล้วอะเท่าที่จากประสบการณ์อะหม้อน้ำนุ่มนิ่มถูกต้อง เครื่องเดิมเครื่องเดิมอ่ะเครื่องเดิมอยู่นี่ ถูกต้องอ่าฝาหลัง ฝาอันนี้ประตู ฝาหลัง อ่ะฝาหลัง จึ๊บเรียบร้อยแม่เท่ น้ำมันสองถัง เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดนี่เหมือนไอติมมันก็ค่อนข้างจะกินน้ำมันประมาณนึงอยู่นะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนล้อสวยออกมาเป็นล้อซิ่งอยู่แล้วนะ แล้วก็จะต้องติดน้ำมันไปถังนึงด้วยไว้ไปข้าม แม่น้ำ ไป skin ก็ยังไม่มีการแก้ bug นะยังใช้ที่ map หญ้าไม่ได้เหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหขับมาแป๊บเดียวดับดับแล้วเหรอเอ้า ดับรัวๆเลยหม้อน้ำร้อนจัดโอ้โหโอ้ my god มาก หม้อน้ำร้อนจัดแต่หม้อน้ำไม่ได้หมดนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเครื่องบิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายทำไมบัฟไม่เห็นเป็นไรเลย พี่นี่เกือบตาย โอ้ยอยากใช้หม้อน้ำอันนี้ แต่ไม่ได้นี่มันคือชีวิตติดสุ่ม มันไม่ใช่การเดินทางที่เราจะเปลี่ยนอะไรได้ เราต้องใช้ชีวิตให้ดี ใช้ชีวิตให้ไว อันนี้ป่ะฮันนี่บาร์ อ่ะเหมือนจะใช่ อ้าวหาย อันนี้ป่ะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนใช่ไม่ใช่ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง ตอนนี้โดนกัดเดี๋ยวก็จะตายเอาน้ำ water water ต้องเอาไปเหมือนมัน bug water อ่ะ เหมือนก็ใส่หม้อน้ำแล้วมันไม่เห็นอ่ะ ควันมันเลยแบบขึ้นท่วมเลย ตายแล้ว จากชีวิตง่ายๆกลายเป็นชีวิตที่แสนรันทดอีกแล้วสินะ อย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ยพี่มีขานะพี่พร้อมวิ่งหนี อันนี้มีน้ำมันเครื่องไหมไม่รู้เอาติดไปก่อน เมื่อกี้ส่องแล้วน้ำมันเครื่องค่อนข้างกินไวอยู่ ไป โอ้ยหลบไป หลบไป ลาก่อนนะเจ้าสองน้อง ดูท่าแล้วเราจะมีปัญหากับหม้อน้ำ น้ำไม่ลดเลยนะ แสดงว่ามันต้องเป็นบั๊กที่มองไม่เห็นหม้อน้ำ เนี่ยน้ำไม่ลดสักหยดเลย แสดงว่ามันเป็นบั๊กที่มองไม่เห็นหม้อน้ำเฮ้ย แล้วพี่บินไปไหนแล้วเนี่ย ปุ๊บอ่ะใส่ใหม่ อ่ะรอบนี้น่าจะเห็นแล้ว สี่จุดเก้า โอเค เมื่อกี้มีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้เช็คน้ำมันน้ำมันเครื่องใช้ไม่ได้อ้อย น้ำมันเครื่องไม่มีมันเป็นแก๊สอันนี้ใช่ honey bar ไหม ส่องก่อน จำไม่ได้ว่าไหน honey bar เฮ้ยเดี๋ยวจะเตะไปไหนเรา อ่ะนี่นะเขียนชัดๆนะ honey bar โอเคอันนี้คือกินได้เก็บไว้ honey bar คือสีขาวแล้วก็พิซซ่าสีส้มๆโอเค ไม่น่าปัญหามี รอบนี้หม้อน้ำน่าจะไม่มีปัญหานะโอเคเจอบ้านแล้วเฮ้ยบ้านประตูฝั่งนี้ อ่ะไปดูหม้อน้ำกันหน่อย หม้อน้ำลดปกติแล้วนะ แต่น้ำมันเครื่องลดเร็วมาก เราน่าจะต้องหาน้ำมันเครื่องสักใช้ไม่ได้สินะระเบิดเอ่อไม้แหลมก็ไม่มี ปึ๊บปึ๊บมันไม่ให้หยิบเลย มันไม่ให้หยิบเลยทุกคน ของกิน ของกิน ไม่มีนะน่าจะไม่มี honey bar นะเมื่อกี้เห็นเป็นช็อกโกแลตแท่งอันเดียว น้ำมันน้ำมันสี่ลิตรเอ่อฆ่าไม่ได้แต่แปะได้นะ อุ้ย นั่นนั่นนั่นมีช็อกโกแลตแท่งเดียว หมดละโอเค รีบไปดีกว่า สำหรับแดนย่าถ้าเราไปถึง สองหมื่น ได้ก็เท่ากับเราพิชิตเกม แม้เราจะไม่มีไม้แหลมไปฆ่าบอสก็เถอะ เศร้าใจเหลือเกินเยี่ยมฮะน้ำมันน่าจะหมดน้ำมันเก้าลิตรได้ประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรโอเค ดีนะเราเตรียมน้ำมันมาเยอะเออจอดห่างๆหน่อยไม่ค่อยปลอดภัย อ่ะอันนี้น้ำมันน่าจะหมดใช่เลย เติมให้หมด อ่ะโอเคเหลือน้ำมันไว้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเอาไว้เติมตอนข้ามสะพาน ว้าว Sprinter เฮ้ยน้ำมันโอเค โอเค เอาไปอีกฮะ Sprinter ไม่ต้องวิ่งตามฮะมันเปลือง stamina ฮะ เอ่อบิวอสเตอร์โอ้โหรำคาญรำคาญสักทีสักทีหืม เราฆ่าไม่ได้เราโอ๊ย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  เออเครื่องเครื่องบินเครื่องบินอันนี้เครื่องบินพูดอะไรผิดไปแล้วเอานี่เครื่องเครื่องแล้วก็บินนะอะ เนี่ยเนี่ยเครื่องยนต์แล้วก็บินเนี่ย <laughs> มีปืนนุกนะจะยิงถล่มให้ อืม อืม แปะเข้าไป เดินไม่ได้ยัง เดินเดินไม่ได้ยัง เออขอหาก่อนเผื่อมีพิซซ่า เออเออเท่ เออเป็นซอมบี้ที่เท่มากนั่นแหละเออดี ดีไอโยกโยกอาโอเอไปแล้วไปดีกว่า ยังไม่ได้น้ำมันเครื่องเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวบ้านข้างหน้าก็ต้องมีอีกคิดว่าไม่น่ายากนะสำหรับการพิชิตในชีวิตติดสุ่มวันนี้ อาจจะเป็นรอบแรกเลยที่เราสำเร็จ quest ชีวิตติดสุ่มของเรา หลักๆที่จะยากเลยก็น่าจะเป็นเรื่องอาหาร ถ้าไม่มีเรื่องอาหารชีวิตเราก็ง่าย ง่ายและได้ เหรียญเหรียญเหรียญนี้ไม่เกี่ยวเหรียญเก็บได้โอเคมีแค่น้ำน้ำมันน้ำมันเครื่องอะ ไม่มีอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเริ่มเริ่มจะยากละ ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องนี่เริ่มจะยากละ ไปหนีด่วนหนีด่วนหนีด่วนไปลงไป น้ำมันเครื่องเราก็จะหมดเหมือนกันอ่ะ อาจจะได้ใช้ชีวิตติดตู้สุ่ม แต่รอบนี้ตังเราไม่เยอะอะ สุ่มได้นิดเดียว เอาละฉันคาดหวังนะ ว่าทีนี้จะมีน้ำมันเครื่องอย่าเพิ่งอะไรดิ ขอส่องก่อนไม่ได้เหรอโอ้ยมีปืน มีปืนไม่มีอะไรเลย เอ้ยอย่าไปยุ่งกับรถ รถแพงนะเว้ยเฮ้ย รถฉันแพงนะเว้ยเฮ้ยลงไปลงไปหมดเลยสามตัว มันโอ้โห โอ้โหมีบัฟด้วย อ่ะจอดไกลๆนิดนึง ไม่งั้นบัฟมันจะวิ่งเข้ามาหา อ่ะย่องก่อน ย่องก่อน ได้ยังถึงถึงอยู่ถึงอยู่ ถึงอยู่แต่เติมเติมน้ำมันถึงไหม โอเคได้อยู่ สุดปลายสุดปลายแขนจะเอื้อมอืมแต่ได้อยู่ได้อยู่ ก็ยังดี อีกหัวหนึ่งอ่ะอยู่นี่พอดีเลยโอเคจะได้เบาใจเรื่องน้ำมันก่อนอันดับแรกทีนี้จะไม่เบาใจเรื่องน้ำมันเครื่องแล้วเอ้ยเราเครื่องยนต์มาเทใส่ก็ได้นี่นะโอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเอาเครื่องยนต์ไปเล่นเลย โอ้ยเราลืมไปว่าน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์มันก็เทใส่ให้กันได้ นี่ไงไปใช้ชีวิตติดสบายอยู่กับซันนี่ ลืมวิธีขับขี่รถน้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว ย่องย่องอย่าเพิ่งหันมานะ อย่าเพิ่งหันมานะเออของกิน ไม่ใช่ honey bar นี้มัน milk chocolate ถึง fat ฉันจะทานต่อ ไม่มีเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องเราน่าจะพอข้าม แม่น้ำหรือเปล่าอืม ศูนย์จุดเก้า อ่า ระหว่างขับไปด้านหน้า กับขับย้อนกลับไป แล้วไปเอาน้ำมันเครื่อง ต้องไปข้างหน้าแหละชีวิตมันต้องเดินทางไปข้างหน้าดิ เฮ้ยเรายังไม่เจอยางซิ่งด้วยใช่ไหมยังไม่ได้เปลี่ยนสักเส้นเลยนะ อ่ะ ต้องอวยพรละ ต้องอวยพรให้มีแล้วนะ คือถ้าไม่มีนี่เตรียมเดินเลยนะ อ่ะกินก่อนอันดับแรกต้องกิน มีสองตัวไอ้น้ำมันเครื่องมีจริงๆเราไป เอาวะวันนี้พี่กิตเขามากับดวงอืมอันนี้น้ำมันเครื่องไหมไม่ไม่ใช่โอเคมันผสมผสมกันมา โอเคหมดแล้วไปละแต่ ลูกพี่ลูกพี่มายืนเฝ้ารอที่รถอย่างนี้เลยเหรอไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงไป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 ดีมาก ฮ่าฮ่า มันต้องอย่างนี้ดิชีวิตติดดวงดีเว้ยวันนี้ น้ำมันเครื่องน่าจะหมดตอนถึงสะพานพอดีคิดว่าแต่ยังไม่พอยังไม่พอ เราต้องการอีกผมจอดรถใกล้จัง หวัดดีน้องสมดอย ว้ายอย่าพึ่งอย่าพึ่งว้าย ไม่มีเลยเหรอเฮ้ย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 ฮันนี่ฮันนี่ เกือบละเกือบละ ฮันนี่สตาร์มัมเลยจ้า เห็นสะพานแล้วเบรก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  เบรกเบรกอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน เกิดเรื่อง ฮึบ อีกแล้ว เนี่ยอีกแล้วอ่ะรถมันเตี้ยแล้วมันดันอ่ะ แล้วรถมันดันออกได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยดันกลับดิดันกลับอืม เฮ้ยดันกลับไม่ได้อ่ะ ฮึบโอเคได้อยู่ได้อยู่ ทีนี้ ฮึบ เราต้องเอา น้ำมัน ไปเติม ฮึบโอ้โห ทำไมชีวิตมันหวาดเสียวเหลือเกิน อ่ะ เอากลับไปชิดก่อน ล้อมันเตี้ยรถมันเตี้ยรถมันดันนะดิ เนี่ยมันขึ้นตรงเนี้ยนิดเดียวไม่ได้เฮ้ย เมื่อกี้เติมน้ำมันอนุไปเท่าไหร่นะ สี่จุดห้า ลิตรเราต้องไปเติมซะเยอะเลย แม่ ไหนๆก็จอดแล้วแวะ maintenance รถสักแป๊บนึงนะ เกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวเกือบหลับแต่พี่กิตเขากลับมาได้ หมดเกลี้ยงพอดีเลยน้ำมันเครื่อง เอาล่ะหลักๆเราต้องหาน้ำมันเครื่องกับน้ำมันแล้วล่ะ ว่าตอนนี้ water เรามี อ่ะเดี๋ยว ขอตั้งหลักดีๆก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค เห็นเปล่าเกือบหลับแต่เขากลับมาได้ อะโด เกือบแล้ว ว้าวพี่กิตเก่งมากกิตเก่งมากพี่กิตเก่งมากฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแต่คุณพี่โปร่งใสช่วงนี้ไม่ค่อยคุยกับผมเลยอ่ะ อ้าวโปร่งใส ไหนอ่ะ เออเออคุณโปร่งใสได้มากับผมมั้ยเนี่ย <laughs> แล้วเขาตัวใสไงเราก็มองไม่เห็นไง บางทีก็อาจจะนั่งมาแล้วแต่เขาไม่พูดด้วยก็ได้เพราะเขาตัวใสอ่ะ มีของไหมฮะโอ้โหบับสองตัว มีของไหมฮะ มีอา honey bar honey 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 bar honey honey อย่ากัดอย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัดลงไปลงไป honey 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 bar นี่คิดถึงยุคแรกเลยอะที่เราเล่นแล้วเราแวะบ้านทุกหลังอะ หลังๆรถ โอ พี เป็นเยอะอะเออเราแทบไม่เคยแวะบ้านเลย ว้ายโวยวายทำไมอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปั๊บน้ำมัน เอ่อพัดลมนี่นับเป็น gadget ไหมเอาไปได้เอาไปได้ เอาไปได้เอาไปได้ถ้าเอาออกมาได้นะ ว้ายออกไปได้ น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องโอ้ยโอ้ยมีศูนย์จุดสามไหมไม่เป็นไรเอาน้ำมันไปก่อนน้ำมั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 น ว้ายอย่ากัดเดี๋ยวตาย เล็งดีๆก่อน ปึ๊บปึ๊บไป ไปสไลด์ออกด้านข้างอืมสไลด์ออกด้านข้าง ว้ายติดติดติดมือติดมือเออมาได้แล้วแปะไปก่อนแปะไปก่อนแล้ววิ่งก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าขอโทษที่รบกวนจ้าขอโทษจ้า อ๋ออันนี้คุณยายขอโทษนะจ้าที่คุณยายมารบกวนนะนะนะ honey honey อันนี้ไม่ใช่ honey bar นะจ๊ะอันนี้มันทอฟฟี่นะจ๊ะ เอออย่าไกลกัดยายเลยหลานเอ้ย ปล่อยให้ยายเดินสะดวกเถอะลูกเอ้ย มีมีน้ำมันเครื่องไหม เหมือนจะมีเหมือนจะมีอะไรสักอย่างอยู่ในนี้แหละ โอ้ยไอ้หลานปล่อยยายไปได้ไหมลูกเอ้ยเอ้ยล้อซิ่งล้อซิ่ง ล้อซิ่งคือของที่ต้องเอาไป เออเดี๋ยวว่าทำผิดแบบอ้ายล้อซิ่ง อ้ายแปะไม่อยู่ อย่ากัดได้ไหมหลานเอ้ย ยายจะตายแล้วลูกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องอ้าวเยี่ยมมีน้ำมันเครื่อง อันเดียวก็ยังดี อ้ายหลุดอีกแล้วมันล้อล้อมันติดบั๊กอะมันมันแปะไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่รู้จักกันโอเคอันนี้เอาไม่ได้นะ ได้อีกล้อหนึ่งอีกล้อหนึ่งเอ้ยใช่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 ด้านดองมีอีกโอ้ยอย่ามายุ่งกับตาเลยหรอนุ้ย สรุปจะเป็นตาหรือจะเป็นยาย น้องบอกงงไปหมดแล้วไปแล้วไปแล้วคุณตาไปแล้ว เออมองอะไรไม่เห็นเลย อ่ะเปลี่ยนล้อกันแล้วกันเอาล้อหน้าก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยมันยังตามมาอยู่ มันยังตามมาอยู่เดี๋ยวใส่ล้อก่อน ใส่ล้อก่อนมันตามมาเร็วจัง ว้ายว้ายอย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่งไอ้หงุดหงิดตามมาทำไมเนี่ย เอาเอาเอาไม่ลงด้วย ไม่ลงด้วย เฮ้ยโอ้โหไม่นะโดนกัดจนตาย ไปเอาไม่เอาไม่เอาไม่ ล้อติดบั๊กเหรอทำไมรถมันวิ่งไม่ไปอ่ะ มันต้องมีอะไรติดบั๊กแน่นอน เดี๋ยวเราอาจจะต้องลงไปหากันทุกคนว่าอะไรติดบั๊กโอ้โหมันยังตามมาอยู่เลย โอ้ ล้อมันวิ่งไม่ได้ทุกคนเข้าใจแล้วโอ้ใช้ล้อซิ่งมันวิ่งไม่ได้ อ้าวอันนี้หรือเปล่า อะไรติดบั๊กไม่รู้ โอ้นี่มันวิ่งไม่ได้จริงอ่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้น้ำมันเครื่องติดบั๊กโอเค ว้าว นึกว่ารถโหลดเตี้ยแล้ววิ่งไม่ได้ อ่ะทีนี้เรามีอีกสองปัญหา ถ้าพี่เข้าไปเคลียร์บอส อืมจะทำยังไงให้รอดออกมาได้ ตอนนี้ของโอ้ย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 ค่อยๆแยกชิ้นอ่ะค่อยๆแยกออกจากกันนะ อ่ะหมดพอดี แต่จะไม่เข้าด้านในมาแล้วมันก็จะเสียเที่ยวอ่ะ มันก็ต้องวัดวัดกันไปเลยอย่างนี้ อ่ะ ยังไงเราก็ฆ่าใครไม่ได้อยู่แล้ว ปั๊บโดดโยกหลบปั๊บโยกหลบปั๊บโยกหลบมันมีอีกหนึ่งสิ่งที่พี่อยากรู้ด้วย ปั๊บโยกหลบอ่ะเข้ามาดูก่อนมีของอะไรที่เราใช้ได้บ้างอุ้ยของใช้เยอะอยู่นะ พิซซ่ามาพิซซ่าก่อนตัง พวกน้ำมันนี่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อ้าวติดบั๊กอยู่ๆก็วิ่งติดบั๊กเองเฉย อ้าวมันหลุดออกมาได้ด้วยเหรอไอ้ คือพี่อยากรู้ว่าถ้าเรา ไปห้องบอสเดี๋ยวนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งถ้าเราวิ่งขึ้นด้านบนเลยล่ะ โอ้ยอ๋อขึ้นมาขึ้นมาแล้วก่อนก็โดนไฟช็อตตายอยู่ดี เราไม่สามารถวิ่งเข้าไปเอาปืนไฟฟ้าได้อยู่ดี โอ้ไฟมันขึ้นถึงรั้วเหรอ ถ้าเราวิ่งบนขอบรั้วด้านบนจะโดนไฟดูดไหมโอ้โอ้แล้วเหมือนว่ารอบนี้ เฮ้ยยังมีกดเกิดได้อยู่กดเกิดก่อนอีกรอบนึง เดี๋ยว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 อยากรู้ว่าถ้าอยู่บนขอบตายไหม อยากรู้แค่นี้ เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนขอบไม่ตายเหรอ หรืออ๋อยังมีเกราะป้องกันเลยยังไม่ตาย ถ้าเมื่อกี้เราวิ่งต่อไปก็จะถึงประตูแล้วใช่ไหม โอ้ดูดูดูโอ้โอ้ไฟดูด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 โอ้ยไฟดูดไฟดูดโอ้ไฟดูดไฟดูดคอโอ้โหคอสะบัดโอ้ตาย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  ไอ้ยังกดเกิดได้อยู่ ไปวิ่ง วิ่งเลยวิ่งแบบไวๆ วิ่งแบบไวๆ ปึ๊บประตูประตูเปิดดิเฮ้ยเปิดประตูไม่ได้เปิดประตูบ่ได้ประตูเปิดไม่ได้โอ้โห แสดงว่าต่อให้วิ่งมาถึงด้วยการกดเกิดไปสามรอบ ก็ไม่สามารถเปิดประตูได้อยู่ดี และพี่ไม่มีอาวุธในตัวไม่มีอะไรเลย พี่จะสู้กับเขายังไง โอเค มันเปลือง มันเปลืองเกิดละ เอาไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับทุกคน ไปละรักทุกคน